สวัสดีครับผมชัดแอมอัมทีวีครับ ผมพีทครับ
ค่ะ
วันนี้เรามาเล่นมันไทยในช่อง ช่องอะไรนะ ช่องพี่พี่วายพี่ปีอ่ะ ช่องเขาชื่ออะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยเสียงดัง วันนี้เราจะมาทายรายการกันว่าเขามีกี่ตอนรายการอะไรมีกี่ตอน ข้อที่หนึ่งร้านอาหารสุดป่วนมีกี่ตอน ร้านอาหารสุดป่วนไม่รวมร้านอาหารสุดป่วนในอาลี่กี่ตอน พี่อ้ามข้อที่หนึ่งถามว่า ร้านอาหารสุดป่วน ไม่รวมกับร้านอาหารสุดป่วนในอาลี่มีทั้งหมดกี่ตอนมีกี่ซีซั่น ว้ายทำไมพี่ มีกี่ตอน
มี choice ไหม choice choice
ช้อยนะ กอไก่อันนี้มีแค่สองข้อนะช้อยที่หนึ่งหนึ่งร้อยยี่สิบช้อยที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดช้อยที่สามหนึ่งร้อยยี่สิบสองรายการ
ร้อยยี่สิบ
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบเอ็ดรายการ เขาละร้านอาหารสุดป่วนเขาทำหลายซีซั่นแต่ไม่บอก เพื่อมาทายต่อนะ ร้านอาหารสุดป่วนมีกี่ซีซั่น
สองซีซั่น
ถูกต้อง แล้วก็ ไม่มีแล้ว แล้วร้านอาหารสุดป่วนตอนสุดท้ายคือตอนอะไร
choice ไหม
มีช้อยเดี๋ยวบอกให้มา อืมไม่เจอ
แต่ละคนเนี่ยสุดฝีมือก็ยังยืนยันว่ามันเป็นบทละครที่สนุกมาก
กอไก่โรคโรคระบาด ขอไข่เจ๊เที่ยวสวนสัตว์สามนางเต้นรำสี่เจ๊ติดกอกล้าง ตอนไหนเป็นตอนสุดท้ายเลย
อะไรนะขออีกที
ตอนไหนเป็นตอนสุดท้าย กอไก่เจอันนี้ อันไหนอ่ะ เดี๋ยวนะหาสุป่วนตอนสุดท้ายพี่เฉลยลงไปเลยก็แล้วกัน ก็คือตอนโรคระบาด พี่อ้ำเดี๋ยวพี่ได้จะมีให้พี่อ้ำมาตอบว่า พี่อ้ำชอบร้านอาหารสุดป่วนตอนไหนมากที่สุด ตอนไหนมาที่สุดอะพี่พี่อ้ำชอบอะ พี่อ้ำเดี๋ยวพี่จะให้เชิญให้พี่อ้ำดู ตอนสุดท้ายเลย The Fullary ตอนสุดท้ายเลย
อืม ยิงมันเลย ยิงมันเลย
ฟังไว้นะ
เย้
ทำอะไรอะเจ๊
หืออะไร
ทำอะไรอะเจ๊ ผมเรียกตั้งนานแล้วเนี่ย
หวีผมมั้ง ก็เล่นเกมนะสิ เนี่ยนะ ฉันเล่นเกม Sky Royale เป็นเกมรูปแบบใหม่ที่เพิ่งมา และตอนเนี้ยนะกำลังเปิดให้ทดสอบเล่นอยู่
มีสติเลยดิ
ข้อนี้ตัว
เกมซะนะอนาคตหนูอ่ะต้องไปไกลกว่านี้นะ ตามพี่มา พี่มา โชคดีนะ เดินทางตามสายน้ำจะเจอเมืองนะ
มูวี่นะครับ แล้วก็สนุกมากๆเลยกับที่เรามาถ่ายกันห้าคน
ฉันสละชีวิตเพื่อประชาชนทุกคน ทำไมฉันช่างนางฟ้าขนาดนี้ คุ้มค่าจริงๆที่ได้ดูนี้
นี่อันนี้ตอนสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ ข้อที่สองพี่ชอบตอนไหนมากที่สุดรู้ไหม พี่ชอบตอนเจ๊ก่อนเรื่องวันสงกรานต์นั่นแหละ แล้วก็พาเจ๊ไปลอยกระทง ตอนไหนพี่รู้สึกว่ามันเหมือนมันจะเศร้าอ่ะแต่ไม่เศร้าเลยอ่ะ ก็ตอนสุดท้ายไงโอ้โห แล้วก็พี่อ้ำตอนไหนที่พี่อ้ำชอบมากที่สุดมากกว่าหนึ่งก็ได้ พี่อ้ำตอบเดี๋ยวนี้เลย ตอนไหนที่พี่อ้ำชอบ
ชอบสงกรานต์
อ๋อนี่เหรอ แล้วก็ ข้อต่อไปก็คือช็อกกาดูบิกี่ตอน พี่อ้ำ ข้อต่อไปก็คือช็อกกาดูมีกี่ตอน ช็อกกาดูอ่ะมีกี่ตอนช็อกกาดูอ่ะ
อะไร
ช็อกกาดูก็ตอนตอนที่มันเขามาทุกวันเสาร์อ่ะ
เหรอ เย่เย่เย่
มีกี่ตอนกอไก่หนึ่งขอไข่สองขอ ขอไข่สามนอนูสี่สี่ตอนทั้งหมดกี่ตอน กอไก่หนึ่ง
ตามต่อ
อะไรนะ
ตาม
สี่แล้ว สี่พี่อ้ำได้ดูเหรอสี่ตอนแล้วอันนี้พี่อ้ำใกล้เคียงสุดแล้ว
ไม่ได้ดูเป็นปีแล้วแต่พีทช่องไว้น่ะ
พี่อ้ำกลับมาดูสักทีนะ พี่อ้ำอ่ะไม่เคยดูร้านอาหารสุดป่วนในอาลี่อ่ะ ข้อต่อไปก็คือร้านอาหารสุดป่วนในอาลี่มีกี่ตอน พี่อ้ำไม่ทายว่าร้านอาหารสุดป่วนในอะไร ในอาลี่มีกี่ตอน
สี่ยูฮู นี่ก็เป็นตอนที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่เกี่ยวกับอะไรนะคะคุณไว้
ตอนสองนี่มีด้วยเหรอ ตอนหนึ่งยังไม่ออกเลย
ออกไปแล้ว ถือว่าออกไปแล้ว ถือว่าออกไปแล้วก็ใจไหม
โอเค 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 ตอนนี้นะครับก็เป็นตอนวิธีการเอาตัวรอดจากเจ๊
วิธีเอาตัวรอด เฮ้ยทำไมต้องเอาตัวรอดจากฉันด้วย
เอ้าไม่รู้อ่ะ ก็ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าหนังก็ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำชีวิตนี้ทำอะไรบ้างก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปรับชม
อ๋อ
กี่ตอนพี่อ้ำ
ฮะ
พี่อ้ำให้ทายว่ามีกี่ตอน
มีช้อยไหม
อะไรนะ มีช้อน กอไก่หนึ่งขอไข่สองขอควายสาม นอนูสี่ พี่อ้ำเดี๋ยวพี่ได้ใจพี่อ้ำมาทบทวนก่อนพี่อ้ำ พี่ให้เวลาให้พี่อ้ำทบทวนหนึ่งนาที ให้พี่อ้ำดูช่องพี่ไว้พี่ปีใหม่อีกทีหนึ่ง พี่อ้ำ เฉลยมาเลยเฉลยเลย เฉลยมาเลยกี่ตอน
เท่าไหร่แล้วพี่ไม่ได้ดู
สามตอนแล้วจ้า ตอนล่าสุดก็คือตอน ที่ที่ก่อกวนเพื่อนของเจ๊ กลับมาดูใหม่นะพี่อ้ำไม่ใช่ ดูอันอื่น <laughs> ข้อที่สี่ โรงเรียนสุดปวดมีกี่ตอนไม่มีช้อย เฉลยเอาเองก็แล้วกันนะ มีทั้งหมดสามตอน พี่อ้ำพี่เอาพี่วิวบ้างนะ ข้อที่สองพี่วิว เย้ ให้ทายว่าพี่อ้ำชอบคลิปพี่วิวอะไรบ้างที่สุด
พี่ชอบ หรือพีทชอบ
พี่อ้ำชอบ พี่อ้ำอ่ะชอบคลิปไหนมากที่สุด
ไม่รู้ใช่ไหม
อะไรนะ พี่อ้ำนั่นแหละ พี่อ้ำชอบอะไรมากที่สุดอะ
คนวิชัยคาวี
อะไรนะ
คนวิชัยคาวี
โอ้โห ให้ทายว่าพี่ชอบอะไรบ้าง
โลก
พี่ชอบอะไรนะ พี่ชอบสงครามที่สั้นที่สุดอะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง สงครามโลกครั้งที่สองอะ
สงครามเย็นสงครามที่นานที่สุด
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละ
โภชนาการที่ดี
ซีรีแลคจูเนียร์
แต่สงครามที่นานที่สุดยังไม่ได้ดูเลย แล้วก็ของสุเอสั่งคันยังไงก็อยากจะดูเหมือนกันนะ
ไม่ผมก็เลยโอ้ย
พี่อ้ำให้ทายว่าพี่อ้ำอ่ะ อืม ให้ทายว่าพี่วิวเจอใครมาบ้าง
อะไรพี่เอ่อพี่ขนมจีนพี่ซันเบอรี่
แล้วต่อไปล่ะ แม่ฝนก็เคยเจอนะ เจอไปที่สุดแล้วเนี่ย แล้วก็ให้ทายว่าพี่วิวออกรายการอะไร ของช่องไทย ที บี เอส และช่องอะไรนะ อันนี้เปลี่ยนไปเป็นช่องอื่นแล้วจ้า
Please.
สังคมสนุกคิดจ้า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ดูเลยเนี่ย อามคิด
เราทุกคนอยู่ในสังคมกันตั้งแต่เกิด เริ่มจากสังคมหน่วยเล็กที่สุด คือครอบครัวขยายไปเป็นชุมชน
ช่องช่องสี่ทีวี เลี้ยงสนุกจ้า
ทวีป ไปจนถึงสังคมโลกอันกว้างใหญ่ เรื่องราวหนึ่งเกิดขึ้นที่หนึ่ง แต่อาจจะส่งผลกระทบไปยังสังคมส่วนต่างๆรอบตัวได้ ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ วัฒนธรรม หน้าที่ และชีวิตความเป็นอยู่ เราควรรู้ เพราะมัน สนุกดี
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกับพี่วิวอีกครั้งนะคะ ในรายการสังคมสนุกคิดค่ะ รายการที่พี่วิวจะนำเอาเกร็ดความรู้สนุกนะคะ
อันนี้รายการใคร
เกี่ยวกับสังคมประวัติศาสตร์
ให้ทายว่ารายการ สังคมสนุกคิดเป็นรายการของใคร
อ่า
รายการของใครพี่อัพตอบไปตรงนี้
ลองอกว่า อะไรนะ
รายการสังคมสนุกคิดเป็นรายการของใคร
ของพี่วิว
เฮ้ยพี่อ้ำเคยดูเหรอ
ไปสิ บีช บีช
เขาออกว่าช่องช่องสี่สังอะไรนะช่องสี่ทีวีเรียนรู้อันนี้อะไรเนี่ยช่องอะไรเนี่ย ช่องคืออะไร
วัฒนธรรมประเพณีวันสำคัญและอื่นๆอีกมากมายนะคะ เยอะแยะจริงๆ พูดไม่หมดเลยเนี่ยมาเล่าน้องๆฟังในทุกสัปดาห์เลยค่ะ ซึ่งสัปดาห์นี้พี่วิวมีเรื่องน่าสนใจมาก
เฮ้ย อันนี้ก็มีสาระอันนี้จุดชมวิวก็มีนะลายสาระมาก
นะคะ เกี่ยวกับเทศกาลที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ นี่เป็นเทศกาลที่คนไทยเนี่ยอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่ค่ะ เพราะมันคือเทศกาลอีสเตอร์นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ เทศกาลอีสเตอร์นี่เขาเฉลิมฉลองอะไร มีที่มาจากไหน และไอ้ที่เราไปห้างแล้วเห็นไข่กับเห็นกระต่ายเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกับอีสเตอร์นะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ
ถึงเวลาลับสมองประลองความรู้ประจำวันกันแล้วครับ ไปดูกันว่าวันนี้จะสอน
พี่อ้ำชอบดูสั่งสั่งของสนุกคิดตอนไหนมากที่สุดเลยอะ
ตอนเอ่อ ตอนตอนตอนอยู่บ้าน
อะไรนะพี่อ้ำไม่ได้ยิน
ว่าอะไร
พี่อ้ำชอบดูรายการสังคมสนุกคิดตอนไหนมากที่สุด
ตอนสงครามโล
สังคมสนุกคิดนะไม่ใช่ช่องพี่วิว
ก
คือพี่เป็นคนหัวหินนะคะอาหารแล้วก็เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะชอบทำอาหารคือที่บ้านก็จะมีพวกแบบวัตถุดิบพวกแบบเอ่อปลาหมึกปลาปลาพวกนี้ค่ะเป็นชาวประมงเพื่อนบ้านอะเอามาส่งให้อยู่แล้วสมัยก่อนนะคะเวลา
เฮ้ย
พี่อ้ำชอบเพลงอะไรมากที่สุด
คัดสรรแบบเหมือนส่งตรงจากทะเลมาเลยอะค่ะ
พอดีนี่ค่ะ เพราะฉะนั้นไม่พลิกโผแน่นอน
เอ๊ะวันนี้ตามผมมามีเรื่องอะไรเปล่า
คือมีเรื่องจะคุยด้วยนะ
อ่าเรื่องอะไรครับ
เราอยากจะมอบรางวัลให้กับคุณนะ
อ๋อทำไมถึงให้กับผมอะครับ
มันจะเป็นไปได้ยังไงคะในเมื่อผลคะแนนของฉันนี่มันดังนำโด่งถึงสวรรค์เลย คุณจะไปเอาคะแนนไปให้อะรางวัลให้ซันนี่ได้ยังไงฮะ มันเป็นไปไปไปไม่ได้ แต่สิ่งที่คุณทำเนี่ย คุณก็แค่ทำความดีบังหน้าไง คุณเป็นคำพูดนี้มาจากไหน ดีนะที่ฉันให้ผู้ช่วยของฉันเนี่ยไปสืบมาให้ ไม่รู้หรอกว่าจริงๆ คนให้รางวัลกับใคร การทำดีอ่ะ เราควรทำดีทั้งต่อหน้าและลับหลัง ไม่ใช่เพื่อการสร้างภาพ เข้าใจใช่ไหมคะ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ ส่วนคุณที่ทำดีอยู่แล้วก็รักษาความดีนี้ไว้นะคะ นี่ค่ะรางวัลของคุณ
ขอบคุณครับ
เค พี เป็นเกลือแน่ โอ้เจ๊ขายตลาด
ช่วงนี้เรามาดูวิบากกรรมของคนเสื้อแดงนะซึ่งก็เป็นช่วงที่ ต้องชดใช้กรรมความจริงหลายคน
อืมเอาอะไรดีพี่อ้ำ
ในคลิปนี้นะครับผมจะ พาไปดูเส้นทางนะครับของ มอเตอร์เวย์นะฮะสายบางปะอินโคราชนะครับคือถ้าเรา ดูติดตามข่าวเนี่ย ก็ได้มีการก่อสร้างเส้นทางนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้วนะครับตอนนี้ถ้าเราขับรถนะไปทางถนนพหลโยธิน ต่อเนื่องไปยังมิตรภาพนะครับ เพื่อจะมุ่งหน้าไปสระบุรีแล้วก็ไปนครราชสีมาเนี่ยเราจะเห็น
พี่อ้ำ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เป็นบางช่วงนะ